วันอังคาร เทวดาประจำวันอังคารคือพระกุมมะเทพบุตรถูกสร้างขึ้นโดยพระศิวะ ด้วยการนำเอาหัวกระบือแปดหัวมาบดป่นละเอียดห่อด้วยผ้าสีชมพู พรมด้วยน้ำอมฤตจนกลายเป็นพระกุมมะเทพบุตรหรือพระอังคาร เป็นผู้ดูแลตรวจตราจักรวาล ประจำทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทรงมีพระวรกายสีชมพู รูปร่างกำยำ ทรงกระบือเป็นพาหะอยู่ในธาตุลม ตามคำทำนายจะกล่าวนี้เป็นแบบโดยรวมสังเขปขึ้นอยู่กับนักษัตรปีเกิดและเดือนเกิดเป็นสำคัญ บุคลิกและลักษณะนิสัยผู้ที่เกิดวันอังคาร เป็นคนที่มีนิสัยโดยรวมกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกเป็นคนที่พูดตรงๆคิดยังไงก็พูดอย่างนั้น มีความจริงใจให้กับผู้คนโดยรวม บางคนเป็นคนพูดจาเสียงดังโผงผางจึงถูกมองว่าเป็นคนขี้โวยวาย ซึ่งจริงๆแล้วเป็นลักษณะนิสัยโดยธรรมชาติของคนวันอังคารแต่บางบุคลิกก็เป็นคนพูดจาอ่อนหวาน ซึ่งเป็นบุคลิกขั้วบวกขั้วลบของคนวันอังคารโดยเฉพาะ นี่ก็เป็นข้อเสียเปรียบประการหนึ่ง ซึ่งบางครั้งพฤติกรรมที่แสดงออกไปไม่ได้มีเจตนาที่จะหาผลประโยชน์ แต่มักถูกมองว่าต้องการสร้างความโดดเด่นให้กับตัวเอง บุคลิกสำคัญประการหนึ่งของคนวันอังคาร เป็นคนที่มีความดื้อรั้นนะ เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีความมั่นใจ มีไหวพริบปฏิภาณดี แก้ไขปัญหาได้เก่ง แล้วก็ชอบพูดในเชิงของผลประโยชน์ เจรจาต่อรองได้เก่งและทำได้ดี บางทีการจะพูดจาคนวันอังคาร เขาเป็นคนตรงแต่ว่าเขาก็ซิกแซกได้นะ ฉลาดไหวพริบเล่ห์เหลี่ยม บทที่จะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคนวันอังคารเนี่ย คนวันอื่นอาจจะตามไม่ทัน ด้วยความที่เขามีลูกล่อลูกชนนะในการเจรจา ถ้าเป็นลักษณะของพนักงานองค์กรองค์การเนี่ย เขาก็จะมีไหวพริบในเรื่องของการเข้าพวกนะ พวกไหนที่ว่าทำให้ตัวเขาเนี่ยอยู่รอดในองค์กรการได้เนี่ย เขาจะอยู่พวกนั้นนะ เอาตัวรอดเก่ง แต่ถ้าเป็นลักษณะผู้จัดการ ซี อี โอ หรือว่าเจ้าของกิจการเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นนะ ตัดสินใจทำอะไรเนี่ย สามารถสั่งลูกน้องบริวารได้เป๊ะๆนะ คือถ้าจะมาขัดแย้งอะไรเงี้ย เขาไม่ค่อยฟังนะ เขารับฟังแต่ก็ไม่ได้เอาไปใช้ก็มีนะ คนวันอังคารเชื่อมั่นนะ มุ่งมั่นจริงจัง ทุ่มเททำอะไรแล้วเนี่ย ก็จะเปลี่ยนแปลงได้ยากนะ ต้องใช้เหตุและผลจริงๆนะ เขาถึงจะหันมาฟังหรือว่าทำตาม ด้วยความที่เป็นคนดื้อรั้นนะ ทั้งแสดงออกและไม่แสดงออกนะ บางคนดื้อเงียบ แต่ก็มีความจริงใจนะ ทำอะไรก็ตามเนี่ย มีความหวังว่าเออจะสำเร็จนะ ปลายทางไม่ได้มีความซิกแซกคดโกง เจตนาของเขาแรกๆ นอกจากจะมีสิ่งแวดล้อมมากระทบ ในเรื่องของอารมณ์เนี่ย คนวันอังคารค่อนข้างอารมณ์ร้อนนะ ด้วยความที่เป็นธาตุลมเนี่ย มันจะอารมณ์ขึ้นๆลงๆได้ง่าย แต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะ บางคนอยู่เป็นลักษณะเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะแสดงออกได้นะ เป็นคลื่นใต้น้ำหรือพายุที่กำลังก่อตัวนะ เป็นเฮอริเคน แต่คนที่อยู่ในระดับเป็นผู้บัญชาการอย่างเงี้ยนะ ก็มันจะระเบิดปี๊ดแตกนะ แล้วก็ทุกอย่างอาจจะเสียหายได้ ถ้าเรียกว่าคนวันอังคารเนี่ยได้อยู่ตำแหน่งสูงๆแล้วไม่สามารถเบรกอารมณ์ตัวเองได้นะ ต้องระวังตรงเรื่องของอารมณ์ด้วย ก็แนะนำให้ บุคคลใกล้ชิดที่เกิดวันอื่นเนี่ยคอยเป็นที่ปรึกษานะแล้วก็หาช่องทางหรือว่าหาเหตุผลมันจะทำให้ทุเราไปได้นะมาดูข้อเสียของคนวันอังคารด้วยความที่เป็นคนมีความมั่นใจกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออกอาจจะทำให้มีเรื่องมีราวในเรื่องของปากเสียงทะเลาะวิวาทได้คนวันอังคารเนี่ยปากว่ามือถึงหมายถึงใจนักเลงถ้ามีสถานการณ์ action อะไรที่ขัดแย้งและรุนแรงเนี่ยคนวันอังคารก็จะมีวิธีการตอบโต้ที่รุนแรงบ้างก็ระมุมระม่อมนะด้วยความที่เป็นความเจ้าเล่ห์เพทุบายบางทีคนวันอังคารอาจจะมีความเจ้าคิดเจ้าแค้นความไม่พอใจอยู่ในใจเรียกได้ว่าไม่ได้เล่ห์ก็เอาด้วยกล เดี๋ยวเรามาดูข้อดีของผู้ที่เกิดวันอังคารเป็นคนที่พูดแล้วทำเลยนะไม่พลาดโอกาสได้โอกาสมาเนี่ยคว้าโอกาสทันทีเป็นคนที่ลงมือทำมากกว่าเป็นคนพูดเพราะฉะนั้นคนวันอังคารเนี่ยจะทำงานได้สำเร็จโดยง่ายยิ่งเป็นคนที่เร่งแล้วก็ใจร้อนด้วยเขาจะเสร็จไวเสร็จง่ายนะถ้าพูดวันนี้ไม่เกินสองวันเสร็จแล้วนะคือถ้างานมันด่วนจริงๆเนี่ยเขาทำได้ดีคิดเร็วทำไวแต่ก็จะมีข้อสังเกตประการหนึ่งสำหรับคนที่มีลักษณะนิสัยตรงกันข้ามที่กล่าวมาคือเป็นคนที่ประเภทชอบดองงานนะถ้าไม่จี้ไม่เร่งเนี่ยงานก็จะไม่เสร็จเรียกได้ว่าเป็นดินพอกหางหมูก็จะเป็นบุคลิกลักษณะนิสัยตามเดือนเกิดแล้วก็ปีนักษัตริย์เกิดด้วยนะก็ไม่ได้เหมารวมว่าจะมีบุคลิกดังกล่าวทั้งหมดเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดวันอังคารด้วยความที่คนวันอังคารมีบุคลิกลักษณะพิเศษคือมีความห้าวห้าวห้วนๆมีความมั่นใจบางทีก็ดูผงผางแต่ถ้าเป็นคนที่มีความเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีความมั่นใจอะไรบางอย่างทำให้คนวันอื่นนักษัตริย์อื่นหรือว่าราศีอื่นเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกว่าคนวันอังคารจะมี passion นะมีอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมก็ตามนะจะมีความโดดเด่นหรือว่ามีเสน่ห์มี character เป็นตัวของตัวเองยิ่งเป็นเรื่องของชายเนี่ยก็จะมีความเป็น masculine สูงนะหรือว่ามีเสน่ห์อะไรบางอย่างแต่ถ้าเป็นหญิงเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองนะบางคนก็จะชอบผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งนะก็เรียกได้ว่ามีความ bad boy bad girl ในตัวเองหรือว่า superman superwoman นะประมาณว่ามาดเนี้ยฟอร์มดีนะทำงานเก่งก็จะเป็นเสน่ห์ของเขานะคนวันอังคารแต่ถ้าได้แต่งงานร่วมหอลงโรงกับคนที่ถูกใจแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้ชีวิตอยู่ได้ยาวนานเลยนะมีการปรับตัวแต่ก็เรื่องของอารมณ์บางทีก็คู่รักเนี่ยต้องคอยเตือนนะหากเป็นคนละวันกันเดี๋ยวมาดูเรื่องงานสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารคนวันอังคารจะโดดเด่นเรื่องการใช้ทักษะอาชีพนะเป็นอาชีพเฉพาะทางเฉพาะด้านแต่กรณีที่เป็นเจ้าหน้าที่องค์กรองค์การก็จะมีความรับผิดชอบในส่วนของงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายเป็นอย่างดีถ้าเป็นลักษณะเจ้าของกิจการ ซี อี โอ เนี่ยก็จะทำสินค้าอะไรที่เรียกได้ว่ามีความถนัดในสิ่งนั้นๆนะเป็นความเฉพาะทางเป็นเอกลักษณ์ของคนวันอังคารแต่ถ้าได้ทำอาชีพอิสระหรือทำอะไรที่มีอาณาเขตมีความรับผิดชอบเป็นตัวของตัวเองนั้นจะทำได้ดีมากบุคลิกลักษณะสำคัญประการหนึ่งในเรื่องของงานถ้ามอบหมายคนวันอังคารก็ต้องปล่อยให้เขาทำนะเพราะว่าเขาเป็นคนใจร้อนไม่ชอบให้ใครมาสอนมาสั่งอะไรจุกจิกมากมายนะสั่งทีเดียวก็พอรู้เรื่องนะทำงานเสร็จเร็วโดยเฉพาะคนที่เกิดปีขาลวันอังคารเนี่ยต้องปล่อยเขาเลยนะพูดรอบเดียวไม่งั้นเดี๋ยวหงุดหงิดนะเออทำแกล้งทำไม่เสร็จซะงั้นนะก็ เป็นไปได้ทั้งหมดคนวันอังคารเขามีความฉลาด แล้วก็เล่ห์เหลี่ยมก็มีตรงแต่แบบมีเล่ห์เหลี่ยม เดี๋ยวไปดูวิธีการเสริมดวงชะตาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่เกิดวันอังคาร คือการถวายสังฆทาน สร้างศาสนสถาน สร้างโบสถ์สร้างวิหาร การบริจาคโลงศพ บริจาคโลหิต หรือการให้ทานแก่ผู้ยากไร้ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เทวดาประจำตัว บิดามารดา หรือเจ้ากรรมนายเวร พระพุทธรูปที่ควรกราบไหว้บูชา หรือพระประจำวันเกิดคือพระพุทธรูปปางไสยาสน์ เดี๋ยวมาดูสีที่ถูกโฉลกกับคนวันอังคาร คือสีชมพู สีทอง สีน้ำตาล สีม่วง เสริมโชคลาภวาสนา สีไม่ถูกโฉลก หรือสีกาลกินี คือสีเหลือง เลขมงคลคือเลขแปด เลขที่ควรซื้อติดตัวไว้คือ แปดสามสามแปด และนี่ก็เป็นประวัติโดยย่อสังเขปของผู้ที่เกิดวันอังคาร ยังมีเรื่องราวของความรัก การงาน การเงิน หรือสีที่ถูกโฉลก สีมงคล หรือวันต้องห้าม และยังมีเรื่องราวบาง part บางตอนที่เกี่ยวข้องกับคนเกิดวันอังคาร อย่าลืมกดใจกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใน อี พี ต่อไป